ตัวน้อยๆนอนนี่
อ้าวมองไม่เห็น ทุกคน เห็นหมาไม้ไหมทุกคน ตัวนี้เดียว อันนี้หมาไม้นะคะทุกคน หมาไม้เห็นไหม อันนี้ชะมดชะมิด ไปไหนแล้วอ่ะ อยู่ในกรงบ่
บ่เห็น
ชะมดชิด
มันน่าจะไปอยู่
ไม่มีแล้วเนาะรังมีแต่ไอ้นั่น อันนี้แมวดาวเหรอ
อืม
อันนี้อันนี้กรงของแมวดาว นู่นแมวดาวอยู่ตรงนั้นทุกคน เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินมาแล้วโอ้โหโอ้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 แมวดาวแมวดาว เหมือนเสือเลย เสือเล็กๆถ้าพูดถึงก็เสือเลย เดินวนนะคะทุกคน เดินวน อีกัวน่านู่นอีกัวน่า สุดๆนั่นทุกคนนะ
นี่มาดูตัวเนี้ย
ฮะ
ตัวนี้มันเห็นชัด
ฮะ อีกัวน่านะคะ อีกัวน่าเขียว โอ้ อันนี้อีกัวน่า เห็นไหมคะ ตัวใหญ่มาก น้องหันมาทางนี้หน่อย น้องหันมาทางนี้หน่อย หันเนี่ย หันมาหน่อยค่ะ สวย สวย สวยนะ ฉันก็ไม่ใส่แว่นฉันก็มองไม่เห็น สวยไหมคะ มองมา อีกัวน่า ตัวนี้สีเขียว
นี่เราวะ นี่น่าจะเป็น ลาบ
อันนี้อีกัวน่านะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดู อันนั้นอะไรวัวกระทิงเหรอวัวอะไร เดี๋ยวเราไปดูวัวต่อค่ะ อันนี้ไม่รู้น้องอะไร น้องชื่ออะไรคะทุกคน น้อง น้องคะ น้องหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามานี่หน่อย หันหน้ามาหน่อยอ้าวไป ไม่หันนะคะทุกคน ไม่หันนะ ดูนะ ดูนะคะ ตัวที่เขาเดินมา นะคะ นั่นแน่ นั่นทืบเท้าใส่อีก นั่นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่ทืบเท้าใส่ใคร ฮะทืบเท้าใส่เราเหรอเดินมาเลย เดินมา เดินมา
เขาจะกินเหยื่อหรือเปล่า
เออทืบเท้าใส่ เอามา
มันมีหญ้าไหมเขา
เอามาเร็ว เดินมา เดินมา เร็ว เดินมา
น่าจะมีซุ้มขายของด้วยเนาะ ขายหญ้าเนาะ
เออ เห็นไหม
สัตว์
เขาก็มีนะ แต่วันนี้เขาไม่ขายหรือเปล่า
อืม
นั่นเลยอันนี้จะเป็นวัวนะคะทุกคน ไม่รู้วัวอะไร วัวหน้าทู่ๆอันนี้ควาย ควายบ้านเราเนาะ ควายน้องกินแกบด้วยเหรอ ฮะ ฮะ เขาให้น้องกินแกบเหรอเขาสวยนะคะ เขาสวยนะ
เดินตามเขาเดินตามเดินตามไม่มีอะไรกิน
สวนสัตว์ตรงนี้ไอ้นั่นเยอะนะเธอนกยุงอ่ะ เออนกยุงเยอะมาก โอ้มาเจอต้นไอ้นี่อีกแล้วทุกคนต้นหมากแต้ แต่ หมากไม่มี ต้นนี้หมากน้อย ตอนนี้ชมสวนสัตว์นะคะทุกคนนะนะ โอ้ ฮะ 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 ฮะน้องกระทืบขาอยู่ในน้ำนี่ ใช่ไหมน้องกระทืบขาเมื่อกี้ ไหนดูตัวนี้เขาสวยจัง ไหนชมเขาหน่อย แล้วชมเขาหน่อย นี่ กลัวกลัว เขากลัวเขากลัวนะทุกคนนะ อ่ะเขาไม่กล้าสู้หรอก อ่ะ เดี๋ยวให้ ชมแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดินไปที่ร่มก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวชมต่อค่ะ